ในช่วงนี้โยมนะ ก็ลูกศิษย์โยมแม่ชีนะโยมแม่ก็นะเดินทางมาแล้วโยมนะ นะบรรยากาศในช่วงตอนนี้นี่ ก็เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านเนอะไปปล่อยปลาโยมขึ้นเรือไปปล่อยปลา เจริญพรเด้อตอนนี้บรรยากาศเราอยู่กันที่ท่าเรือโยม ก็กำลังจะเดินทางไปปล่อยปลา นะ จะไปปล่อยปลาทางนั้นโยมกับคณะแม่ชี นี่เนอะนี่ก็เดินไปเรื่อยๆโยมเฮ้ยถึงท่าเรือแล้วนี่ อ่ะก็เจริญพร นี่เราก็จะมาปล่อยปลา จะขึ้นเรือไปโยมนะก็ลำหนึ่งเขาก็ให้นะไม่เกินแค่ เพียงลำละแปดรูปคนเท่านั้นโยม โอ้ตึกเขาก็สูงเสียดฟ้าโยมเอ้ยนี่ นี่อยู่ที่ท่าเรือประเทศฮ่องกงเนอะนี่ โอ้บรรยากาศอันตรายโยม ในตอนนี้เราก็กำลังขึ้นเรือเพื่อที่จะเดินทางไปปล่อยปลากันนะโยมนะ นี่อยู่ที่ หลังเรือนี้ก็มี ญาติโยม สายทานศรัทธา
ที่ผีให้เราลงผีไปลง
อ๋อ
ที่จาก เรือแม่น้ำ
พระอาจารย์ โยมแม่ชี โยมแม่ทองสุข นามเจ็ดสีหรือว่าเป็นโยมแม่ภิกษุณีประเทศฮ่องกงโยมนะ โยมแม่ก็ได้พาลูกศิษย์ ทางไปปล่อยปลา มากมาย เรือทางซ้ายก็หายไป
ไว้ไว้ ท่านแม่ถือก่อนอะไรลูกเชิญ
นี่โยมบรรยากาศในช่วงนี้
我哋我阿彌陀佛，大家好運一齊見面啦！我哋一齊
ทางไปปล่อยปลา
供養佛法，供養法，放養生，供養一切大悲心，現在一齊我記錄好麼？阿拉哈拉哈多สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังรัตนานังไวโตจุนทินโพสัตนะโมอุปาจุนทินโพสัตนะโมเคลังสิงจงโพสัตนะโมลิงไทโจสิโพสัตนะโมตัสสิงกันทะโลวังโพสัตนะโมจงจีวังโพสัตนะโมจังโพสะโพสัตโมโหสัตนะโมสัพพสัมสยชัยโพสัต เวทิปัสสัมภุเจเนกังเนกังสังโฆมาเทวะปัสสวะมนาราทินะปริตนาปเจตนาปะปะมังมันติโพสะโพยิโพสะโพวะโพสะติยิโพสะยิโพสะกังเนตุสะอธิติวาโนติปิโตภะคะวะกัปปังสันตุตตุธมาธิอนาธมโนติปิโต
ว่ายไม่ถึงฝั่งนะโยมเอ้ย เรือมันโยก
ภะคะวายมาตตุธรรมาทิอนาธรรมโนติปิโตภะคะวาตุติตาตุธรรมาทิอนาธรรมโนติปิโตภะคะวานิมรติตตุธรรมาทิอนาธรรมโนติปิโตภะคะวากมวาจระจตุธรรมาทิอนาธรรมโนติปิโตภะคะวารูปวะจระตุธรรมาทิอนาธรรมโนติปิโตภะคะวาปัจจวตุธรรมาทิอนาธรรมโนติปิโตภะคะวาทุติตตุธรรมาทิอนาธรรมโนติปิโตภะคะวาติปิตตุธรรมาทิอนาธรรมโนติปิโตภะคะวาจตุธรรมนะตตุธรรมาทิอนาธรรมโนติปิโตภะคะวาปัจจมาตตุธรรมาทิอนาธรรมโนติปิโตอากาตานันตยตนานิวาตนานาตัญญายตนารูปวาจระตตุธรรมาทิอนิโตภะคะวาตุตาปฏิมังคตตุธรรมาทิอนาธรรมโนติปิโตภะคะวาตกิตากะนันตาปฏิภราตตุธรรมาทิอนาธรรมโนติปิโตภะคะวานาการันตาปฏิภราตตุธรรมาทิอนาธรรมปานโนกุศลธรรมาติปิโตภะคะวาอาอายาวาชีวะพุทธังสรณังชามิชมพูทิปัญญาจะอิตโลกุตลาธรรมานะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะปัจจพุทธานามามิอังอาปามาตุปฏิมาสังฆังโกตังวิตาปุกายาปะอุปัสสะตตวาตุตวายิกุตลาธรรมาจินติวิอันติปิโตภะคะวาอาอายาวาชีวังพุทธังสรณังชามิจาตุมนาอินติวิชาจรณะธรรมโนอุอุยาวาชีวะพุทธังตปิโลใจกาอามิโตปะ
บรรยากาศคลื่นแรงมากเลย ในช่วงเย็น พ่อแก้วแม่แก้ว เรือโยกโยมนะ เรือโยกโยม คลื่นแรงมาก น่าจะ ในช่วงตอนนี้โยมก่อนที่จะปล่อยปลา
มังสุกิโตโหมิติปิโตโหมิอเวโรโหมิอัปยามนคาโหมิ
โยมแม่ ปล่อยปลาที่ทะเล
อนิคาโหมิสุปรามิสัพเพสัตตาสุขิตาโหตุสัพเพสัตตาอเวลาโหตุสัพเพสัตตาอัปยามนคาโหตุสัพเพสัตตาอนิเตสัตตากัมมสกากัมมะทายากัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะ ตังตังมังกะเรสันติยานังวาปะปังวาตัตตาทายังวิวิสันติ จีจีจีกุตัง จัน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 ยันนาไปสังโกโกยังจะกินมันเยเทปะโปไทชังจนจียโปตังจงกันเทปะปะจึงใส่ใส่ทังติงตุงตุงตังมันนี่ป้าไว้คุมบ่ป้าไว้มาหอตันป้าโตโตสัตไปกุเลยที่ชื่อจันเจนจีปะ 罗提达提外真明明，我现在在在在在在哈哈菩萨的阿弥陀佛，唵嘛呢叭咪吽，唵嘛呢
อ่าก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านเนอะวันนี้เราก็อยู่กันหนักกลางทะเลโยมนะ ที่ประเทศฮ่องกงนะวันนี้ก็ได้มาปล่อยปลานะกับโยมแม่ชีนะทองสุขนามเจ็ดสูนามเจ็ดสีโยมแล้วก็นะเหล่าลูกศิษย์นะชาวฮ่องกงโยมนะก็ได้นำปลานะหลายพันตัวโยมนะ นี่ก็จะได้มาปล่อยเป็นปลาน้ำเค็มนะโยมนะปลาทะเล นะในช่วงนี้ก็ นี่โยมนี่โอ้นี่เป็นปลาแล้วนี่ นี่โยมนี่โอ้ตัวใหญ่มากโยมนะก็ปล่อยลงไปในน้ำ โอ้นี่บรรยากาศโยมโอ้มีบุญวาสนาโยมได้ติดเรือมากับเขาโยมเอ้ยนะพระบ้านนอกหน้าตาดำดำปิดปีเหมือนสังกะสีมุงลังคาครัวโยมนะเราลูกศิษย์ชาวฮ่องกงนะก็นะมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา นะทางเรียกว่า
唵嘛呢
มหายานโยมแล้วก็หินยานนะทางของเราในครั้งนี้นะหลวงพ่อจิโรจน์จากวัดประยุรวงศาวาสนะ ก็ได้มาปล่อยปลาโยมนี่
ตัวใหญ่หมดตายเจ็บหมดอ่ะ
โอ้ นี่ปลา
นั่นหน่อยเลยหน่อย
อ่า
มานีแบมี
ปลา
โอมมานีแบ
โยมเอ้ย
โอมมานีแบมีโอมโอมมานีแบ
เจอนี้ ปลาตัวนี้โยมนะ ซึ่งในตอนนี้ ก็จะได้ปล่อย นะลงไปในแม่น้ำ
มานีแบมี
ขอให้ นะ
โอมมานีแบมีโอ
นี่โยมนี่ไม่รู้ปลาอะไรนะนะลงไปเด้ออ่าบายบายโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว นี่ปล่อยให้ อ่าก็เจริญพรนะ
โอมมานีแบมี
บรรยากาศดูพี่
โอมมาได้ปล่อยยังปั๊บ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 โอมได้ที่ลงได้ยังโอมมานีแบมีโอม โอมมานีแบ
โอ้โยมเอ้ยวันนี้บรรยากาศนะ โอ้สวยงามมากนี่อยู่บนหัวเรือโยมใต้สะพานพระรามเก้าไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่พระรามเก้านะโยมนะอันนี้น่าจะพระรามยี่สิบแปดโยมที่ประเทศฮ่องกงนะนี่บรรยากาศโอ้โยมเอ้ยนะเหมือนไททานิกเลยโอ้พระอาจารย์ถ้ารวยผมหน่อยผมเป็นอะไรนะเรียกว่าไททานิกโอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่เนอะโยมนี่วันนี้ก็เพิ่งปล่อยปลาเสร็จโยมเอ้ยน้ำปลานี่กระเด็นเต็มหน้าเลยนะเงาซึ่งอร่อยมากแซ่บหลายโอ้โยมนี่บรรยากาศเนอะ โอ้เมื่อในใครไม่เคยเห็นโยมเอ้ยนะตั้งแต่กำเนิดเกิดมาก็เพิ่งจะได้พบได้เจอโยมนะ นึกนับว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตมากโยมได้มาสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยหลวงพี่ท่านมีความสงบเสงี่ยมโยมนะสำรวมทั้งกายวาจาใจไม่เหมือนอาตมาวอกแวกวุ่นวายโยมเอ้ย เนอะนี่โอ้นี่เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านท่านอาจจะเมาเรือแล้วโยมนะเออเมาเรือก็ไม่เท่าเมารักโยมเอ้ยสุดจะหักห้ามจิตคิดไฉนเออเมาเรือเช้าสายเดี๋ยวก็หายไปแต่ถ้าเมา
เมาใจนี่ประจำทุกค่ำคืน
โอ้ โห อะไรนะครับ
แต่เมาใจนี่ประจำทุกค่ำคืน
โอ้แต่ถ้าเมาใจนี่ประจำทุกค่ำคืน
ไอ้นี่ประจำของเราไปจำไม่อยู่
เจริญพรนะโยมเด้อนะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศโยมนะอนุโมทนาบุญด้วยกันเนอะสาธุสาธุ
จอเกตไปอยู่
โยมบรรยากาศ นี่ในตอนนี้ นะพาญาติโยมมาชมบรรยากาศโอ้ใต้สะพานอยู่กลางแม่น้ำทะเลโยมนี่ นะพระอาจารย์จากวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารในพระอาจารย์จากนะจังหวัดอะไรนะครับ มาจากจังหวัดลำปางครับอยู่วัดศรีเอี่ยมพระอาจารย์จิโรจน์นะจากวัดนะประยุรวงศาวาสหลวงพี่พระอาจารย์ใบบุญโอ้ใบบัว
ประโยชน์
<laughs> พระอาจารย์มาจากโคราชเนอะนะแล้วก็พระอาจารย์นะตุ้ยนุ้ยนะ
เป็นการตุ้ยนุ้ย
นี่โยมนะ <laughs> ท่านมาจากศรีสะเกษโยมนี่บรรยากาศโอ้ โอ้มาจากวัดประยูรโยมนะแต่ท่านบ้านกำเนิดเกิดมาท่านอยู่ศรีสะเกษนี่นี่ก็จะเป็นเกาะโยมนะเขาได้
ไม่เกตมาได้หรอก
นะนี่เกาะเขาก็ทำจากหินทรายโยม ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ในขณะนี้วันนี้ เราก็ได้มาอยู่กันที่บนเรือ นะวันนี้เรา นะมาก็เรียกว่า นะมาชมบรรยากาศโอ้มามาปล่อยปลาโยมนะในช่วงนี้ให้โยมมานี่ก่อนก็ได้สาธุ
สุขภาพแข็งแรง
อ่าสาธุสาธุ
สุขภาพแข็งแรง
เจริญพรอ่ะพี่มานี่ก่อนเดี๋ยวค่อยถ่าย ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ในวันนี้ขณะนี้เราก็อยู่กันที่บนเรือ นะเราได้มานะทำการปล่อยปลาทะเล นะลงสู่แม่น้ำเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาสืบอายุโยมนะแก้ปีเสงแก้ปีชง นะเพราะว่าการทำบุญนั้นเราทำได้ไม่จำกัดสักกี่บาทเราทำได้ดังใจหวังอย่าทำบุญกันเพลินเกินกำลังควรทำบ้างแบ่งส่วนก็ควรทำแล้วก็บุญนี้เราไม่ควรดูถูกโยมว่ามีประมาณน้อยแต่ตราบเมื่อใดที่บุญนั้นประเด็จผลและส่งผลให้เรานั้นย่อมนำพาชีวิตเราให้สุขสันต์นะแล้วก็พบเจอในสิ่งที่ดีๆนะดังเช่นวันนี้โยมที่อาตมาภาพได้มีโอกาสวาสนา นะได้มา <laughs> อยู่ที่ประเทศฮ่องกงนะโยมนะเห็นแต่แบบนี้ นะก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านครับ แม่
เกมาตะ
นะได้ ทำพิธีปล่อยปลานะลงสู่แม่น้ำ
อมเก ตังเก มาตะ
โอ้โยมเอ้ยบรรยากาศในช่วงนี้บรรยากาศเย็นสดชื่นมากเลย
อมเก ตังเก มาตะ อมไปที่พายพิสุโกโกน้ำอมเกตังเก
อ่า ถ้า ไม่ได้มีโยมแม่ก็คง
มาตะ
ไม่ได้มาถึง
อมเก ตังเก
นะกับฮ่องกงอย่างนี้โยมนี่ก็เล่าศิษยานุศิษย์
มา เก
ลูกศิษย์โยมแม่
มาตะ อมเกตังเกมาตะ
นี่ทำบุญเสร็จแล้ว
อมเกตังเก มาตะ มากุตอย
บรรยากาศ
ปีซาเซ
ในช่วงนี้
ตีซาเซ
หลังจากที่เราได้ทำบุญปล่อยปลาลา นะเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยโยมนะ เออคนปล่อยก็ปล่อย <laughs> แต่คนนี้ก็จะตกมา นะแกตกแกตกปลาขึ้นมาแล้วแกก็เอามาขายให้ให้พวกเรานี่แหละโยมนะเราก็ปล่อยต่อ <laughs> เออนี่แหละโยมก็บอกว่า เมื่อมี <laughs> นะคน ผู้โยมสูงมากเลยนี่ โอ้บรรยากาศนี่นายนี่นายได้ปลาบ่ไหน ไหนปลา ได้ปลาบ้างไหม โอ้นี่ ปล่อยปลาไตร บรรยากาศโยมเอ้ย เอนะอุปัชฌายาคุโนตราอาจาริโยปการาจมาตาปิตาจยาตกาปิโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา รัมมมาราชอินทาจโลกปาลาจเทวตายะโมมิตามโนสาจมัจฉตาเวริกาปิจา นิปกตานิเมโสขังจติวิทังเทนตุขิปังปาเปทโวมตังอิมินาปุญญกรรมเมนาอิมินาอุทิเสนาจาอิปาหังสุลเพเจวตันหุปาทานาเชทนางเยสันตาเนหินาธัมมายาวนิพพานโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวยัตถชาโตภเวภเวโอโชจิตตังสติปัญญาสัลเลโควิริยามหินามาราลพันตุโนกาสังกาตนจาวิริเยสุเม นาโทธัมโมนาโทวรุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังละพันตุมา
สุขิโตโหมิปิติโพโหมิอเวโรโหมิอัปยามโนหาโหมิ
โหมิอาพยาปะโจโหมิ
อนิคาโหมิสุรามิสาเทสัตตาสุขิตาโหตุสาเทสัตตาอเวโร ที่นี้เจ้าเอ๋ย แล้วหรือยัง แล้วเจ้าค่ะ สังฆาตัง โลกาวิทู ที่นี้เจ้าเอ๋ย
บรรยากาศโยมตอนเตร
แล้วหรือยัง เป็นอะไรเจ้าค่ะ สังฆาตัง โลกาวิ
อืม แล้วก็ อาตมาจะพามาชมแท็กซี่โยมนะแท็กซี่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็นะโดยส่วนมากก็เห็นเป็นรถโตโยต้าโยมนะ แต่นี้น่าจะโตโยต้าเหมือนกันเลย เออนี่บรรยากาศในตอนนี้ กำลังกลับไปสู่ที่พักจำวัดโยม นี่ก็มีรถแท็กซี่หลายคันโยม นี่ ก็รถแท็กซี่เนี่ยจะมี อยู่สามแบบโยมนะก็จะมีรถสีฟ้านะที่ ส่งได้เฉพาะพื้นที่แล้วก็ รถสีแดงนี่ก็นะสามารถไปได้ทั่วทุกที่โยมนะสีแดงอ่าส่วนสีเขียวก็เฉพาะพื้นที่เหมือนกันโยม นี่รถความรู้โยม เล็กๆน้อยๆของประเทศฮ่องกงนะนะ นี่แท็กซี่ นี่ก็จะเป็น คล้ายๆกันหมดเลยโยม แต่สีแดงนี่ไม่น่าจะใช่แท็กซี่นะคันนี้โอ้โห โอ้อันนี้อันนี้อะไรนะครับปอร์เช่นะอันนี้ไม่ใช่แท็กซี่ปอร์เช่นี่ บรรยากาศตอนตอนแรก